นี่ฮะ
เท่าไหร่คะ ห้าสิบบาทจ้า
ห้าสิบบาทนะ อันนี้เป็นสดิ้งนะสดิ้งดักแด้
อ๋อ
นะ
แพงประมาณนี้
แล้วก็จิ้งหรีดนี่ จิ้งหรีด กระชอนเออกระชอนอยู่กับดินจิ้งหรีดเลี้ยงได้
ไอ้ที่กระชอน ใช่ค่ะ
แล้วดักแด้นี่
ดักแด้นี่เป็นหนอนไหมอะค่ะ
หนอนไหม
อันนี้มันเป็นตั๊กแตนนาธรรมดาค่ะ
อ๋อเมื่อก่อนเป็นปลาทังก้าตัวใหญ่
ใช่ค่ะ
อ๋อตอนหลังเป็นตั๊กแตนธรรมดา
ถ้าตัวใหญ่ ๆแบบนั้นขามันจะใหญ่มันทานยากค่ะ
อ่ะหลังจากที่พี่เอ๋ไปที่ตลาดนัดเมเจอร์รัชดาแล้วเนี่ยเราก็พบว่ามีแมลงอยู่สี่ชนิดด้วยกันจริงๆมีห้านะและนี่คือที่พี่เอ๋ซื้อเป็นแบบรวมเซตเลยอยู่นี่ ให้ดูใกล้ๆนะครับเนี่ย นี่ฮะ นะ ยังดูไม่ออกเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับว่า มีหนึ่งคือตั๊กแตน สองคือสดิ้ง สามคือดักแด้สี่จิ้งหรีด แล้วก็ห้าเอ้ากระชอนห้าชนิดด้วยกันมาเทเลยครับ อุ้ยนะฮะ เปิดให้ดูนะ ก็ เทกันแบบนี้ก่อนอ่ะมาดูใกล้ๆกัน มันมันผสมกันไปหมดเลยฮะแต่ก็จะมาดูว่ารสชาติเป็นยังไง ห้าสิบบาทนะครับเอาเริ่มก่อนตัวแรก ตัวนี้มีประวัติกินง่ายๆ ในสมัย ยุคก่อนๆประมาณสิบหรือยี่สิบปีก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าตั๊กแตน ปาทังก้าหรือปาทังก้าตั๊กแตนปาทังก้านี่จะเป็นขาก้ามใหญ่ๆนะครับตัวใหญ่มากเลย แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วเพราะมันแพงแล้วเวลากินเนี่ยมันจะติดขากินยาก ตอนนี้เลยกลายเป็นตั๊กแตนนาแทน หน้าตาเป็นแบบนี้ครับขอใช้มือเนาะ นี่ฮะ ให้ดูเลย เอ้ยนี่นี่นี่เอาให้ใกล้ๆกล้องกัน นี่ครับ นี่คือตั๊กแตน นาเนาะก็ตัวเล็กๆกระโดดไปกระโดดมา คนที่ไม่เคยกินบางคนก็จะหักขาก่อนนะครับหักขาแบบนี้ออกก่อน นี่ฮะหักเสร็จแล้วก็วาง ลองชิมดูนะแล้วดูว่ารสชาติเป็นยังไงเริ่มจากเจ้าตั๊กแตนก่อนโอเคครับ มันมันมัน ขมขม ถ้าสมัยกันก่อนที่เคยกินเป็นพวกปลาทังก้าเนี่ยจะมีรสชาติแบบมันเยอะมากเลย แต่ด้วยความเป็นตั๊กแตนนาเนี่ยตัวเขาเล็ก จะขมขมนะฮะแต่มีความมันแล้วก็มีรสชาติของซอสที่เขาฉีดเข้ามานะตัวที่สอง สดิ้งอืมสดิ้งสดิ้งนี่เดี๋ยวขอดูก่อนอยู่ตรงไหนล่ะสดิ้งนี่จะเป็น ตัวเล็กๆนะฮะเนี่ยอ่ะเจอแล้วสดิ้งจะได้เห็นชัดอ่ะดูตัวก่อน นี่คือสดิ้งเอ้ย ดูเหมือนกินแมงสาบเลยนะ สดิ้งเนี่ยหลายคนไม่ค่อยรู้จักแต่จริงมันคือจิ้งหรีดขาวครับ จิ้งหรีดขาวนั่นเองตัวเล็กๆทีเดียวอ่ะลองดูครับ หืม รสชาติดี ดีกว่าเจ้าตั๊กแตนนาเมื่อกี้เลยสดิ้ง อ่ะซื้อครับถ้าเป็นสดิ้งนะตอบโจทย์อร่อย มา แมลงตัวที่สามครับ คล้ายๆกับสดิ้งแต่ว่าตัวโตกว่าก็คือจิ้งหรีด มันคือจิ้งหรีดที่ตัวโตขึ้นมานั่นเองครับจิ้งหรีดมา นี่ครับ อ่ะให้ดูตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้เนาะนี่ฮะอ่ะดูใกล้ๆเลย ตัวใหญ่กว่าจิ้งหรีดขาวก็คือจิ้งหรีดนี่เองนี่คือตัวที่สามนะเปียกกินนะครับเลยนะครับ คือ มันจะมีรสชาติเหมือนเหมือนกินตรงช่วงท้องเขาอะมีความมันแต่มันไม่เยอะมากมันจะเหมือนกินแบบมันนิดเดียวแล้วก็กลายเป็นแบบกินปีกกินตัวเขาจะมีความหนืดๆอยู่ ถ้าเลือกได้ระหว่างสดิ้งที่เป็นจิ้งหรีดขาวกับจิ้งหรีดแนะนำครับกินสดิ้งครับเคี้ยวง่ายกว่า ตัวที่สี่ครับ ตัวที่สี่ก็คือ แมงกะชอน อ่าแมงกะชอนเคยได้ยินไหมครับหน้าตาคล้ายจิ้งหรีดนะครับแต่ว่า หัวก็จะขดขดหดหดนะครับแบบเนี้ย ตัวจะใหญ่หน่อย นี่ฮะแมงกะชอน อ่ะดู นี่ครับ เอาเลยนะครับคำเดียวเลยนะเข้าปากเลยนะ ซื้อครับซื้อ อร่อยกว่าสดิ้ง ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแล้ว แมงกะชอน อ่ามีความ กรุบกรุบ มีความมันผสม แมลงชิ้นสุดท้ายก็คือ ดักแด้ ตอนเด็กๆเคยไปที่บ้านที่อีสานนะครับไปดูก็ จะเป็นตัวไหมตัวไหมเล็กๆนะครับจะมีเหมือนกับสำลีนะครับเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นตัวดักแด้นี่ครับ ดักแด้นะหรือเจ้าไหมนี่เองนะมา เข้าปากเลยครับ ความที่เข้าตัวอ้วนๆกลมๆอ่ะจะมีความมันหนึบหนึบ ถ้าเกิดใครไม่ชอบกินนมนะ จะไม่ชอบดักแด้มันมีความเลี่ยนๆครีมครีมเหมือนนมนะฮะ ถ้าให้ก็ดีกว่าเจ้าตั๊กแตน อ่ะสรุปครับ หลังจากที่ไปซื้อมาแล้วเราก็มานั่งกินตรงนี้นะ ทั้งหมดนี้นี่คือราคาห้าสิบบาทนะครับถ้าเป็นขีดก็ขีดสามสิบบาท อันดับหนึ่งแนะนำครับถ้าเกิดจะซื้อนะอันดับหนึ่งต้องซื้อรถด่วนครับรถด่วนอร่อยมากแพงมากแต่วันนี้ไม่มี อันดับสองครับก็คือสดิ้งหรือว่าจิ้งหรีดขาวรสชาติดีครับแต่ให้เทียบเท่ากับตัว แมงกะชอนเลยแล้วกันจริงๆกระชอนอาจจะดีกว่าแต่ว่าให้เท่ากันครับอันดับสอง จะซื้อกระชอนก็ได้นะครับหรือว่าจะซื้อเจ้า สดิ้งก็ได้อันดับสามครับก็คือ เนี่ยฮะ เจ้าตัวไหมหรือว่าตัวดักแด้นี่แหละครับนี่คืออันดับสามและอันดับสุดท้ายนะฮะ เข้าปากเลย ตั๊กแตนครับ ถ้าเป็นตั๊กแตนนาแบบเนี้ย ไม่อร่อยไม่อร่อยฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นปาทังก้าเนี่ยคิดว่าอร่อยนะแต่จะลองอีกครั้งหนึ่งครับ ดูซิว่ารสชาติจะต่างไหมแต่ขอเอา ขาออกก่อนนะครับเดี๋ยวจะทิ่มคอ มาครับเข้าเลยนะอ้าว อืม ถ้าตัวใหญ่ก็มีรสชาตินะก็มีรสชาติ สรุปว่ารสชาติใกล้เคียงกันมากมีความมันความเค็ม ความหนึบหนึบของปีของตัวเขา แล้วก็ใครที่ไม่เคยกินแมลงเนี่ยนะครับอาจจะแพ้ความคาวได้คราวนี้คำสุดท้ายครับ ไม่ค่อยมีใครทำครับ ดักแด้หนึ่ง กระชอนหนึ่งนะฮะแล้วก็ โอ้คิดได้ยังไงเนี่ยนะฮะอ่ะ สดิ้งหนึ่งนะครับขาเขอเอ้าหล่นแล้วครับ เอาเอาออกไปก่อนสดิ้งหล่นแล้ว อ่ะ กระชอนมาแล้วนะครับเอาเดี๋ยวสดิ้งก่อนสดิ้งก่อน หาสดิ้งนิดนึงเอ้ยเขาไม่เขาไม่ค่อยให้มาอ่าเจอแล้วสดิ้งนะครับเนี่ยตรงนี้สามตัวละสดิ้งแล้วก็ จิ้งหรีดนะฮะอ่ะแล้วก็เจ้าดักแด้แล้วมีกระชอนหน่อยกระชอนหน่อยกระชอนตัวหนึ่ง ขาดอะไรล่ะ สี่แล้วแล้วก็สุดท้ายคือตั๊กกะแตน อุ้ยคำใหญ่มาก นี่ฮะใหญ่เลย นี่ครับนี่ครับ อ่าห้าชนิด พิชิต ความเค็มเขาบอกว่ามีโปรตีนสูงครับ นะครับ คำเดียวหมดเลยนะหนึ่งสอง อ่ะ อืม ได้ข้าวตรงนี้นะฮะ จำ อ่ะ โอเคครับ จะทำอะไรแบบนี้ฮะดูขาเขานิดนึงครับดึงขาออกหน่อยก็ดี สำหรับ คนที่มีงบน้อยนะครับเงินไม่มากนักมีห้าสิบบาทก็สามารถซื้อกินได้นะครับถ้าเกิดมีพลังเสร็จก็สามารถใส่ชุดไอ้มดแดงอุลตร้าแมนต่างๆแล้วก็ไปเล่นกับเด็กๆได้นะครับหรือไปตามกิจกรรมต่างๆ ซี เอส อาร์ ต่างๆได้หมดครับก็แนะนำครับว่า ถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงนะครับถ้าอยากจะกินอาหารประเภทแมลงทอดแนะนำครับซื้อสดๆดีกว่าครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับพี่เอ๋เชยเชย Channel นะครับตอนนี้ก็เข้าสู่เจ็ดร้อยกว่าแล้วครับก็ตั้งเป้าว่าจะให้ได้ถึงพันกว่าเร็วๆนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับพี่เอ๋ด้วยนะครับและรอบหน้าก็จะไป รีวิวอีกครั้งหนึ่งกับถังป๊อปคอร์นล่าสุดหลังจากสไปเดอร์แมน มีตัวใหม่ออกมาครับ ที่เป็นบาสเกตป๊อปคอร์นแต่เท่าที่ไป survey ดูแล้ว ปรากฏว่าเป็นเป็นแก้วน้ำนะครับ ที่เป็นรูปของสไปดี้เดี๋ยวพี่เอกจะไปซื้อกันครับ แล้วก็พาไปรีวิวที่เมเจอร์รัชโยธินนะครับ ว่าก่อนจะไปซื้อป๊อปคอร์นไปซื้อบาสเกตนะครับ เราจะเจอกับอะไรบ้างครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ